ปราบคนดับฝันให้อยู่หมัด ไม่แปลกเลยค่ะ หากวันนี้คุณเริ่มที่จะเข้าสู่โลกออนไลน์ แล้วคนรอบข้างของคุณไม่มีใครเห็นด้วย มีแต่คำถามที่ถามว่าทำไปทำไมอ่ะ ไปพูดอยู่หน้ากล้องแบบนั้นน่ะ แล้วมันจะได้อะไร พูดทุกวันแบบเนี้ย แล้วรายได้อ่ะ มันมาจากทางไหน ไปทำงานแลกเงินเป็นค่าแรงดีกว่าไหม และอีกหลายๆคำถามที่คุณอาจจะได้ยินจากคนรอบข้างของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวของคุณ หรือเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิท คนที่เขาประสบความสำเร็จหลายๆคนในโลกออนไลน์ เขาเจอปัญหานี้มาหมดแล้วค่ะ ตอนที่เราเริ่มมันยังมองไม่เห็นไงคะ มันไม่เห็นผลลัพธ์ บางคนสามเดือนหกเดือน บางคนทำเป็นปีกว่าที่จะเห็นผลลัพธ์ กว่าที่จะเอาออกมาโชว์ให้ใครๆเขาเห็นได้ เพราะหลายๆอย่างเราไม่สามารถที่จะไปนั่งอธิบายให้เขาฟังทีละคนได้ไงคะ ถ้าหากเรามัวแต่ไปคิดกับคำถามที่เขาถามเราอะ แล้วเราจะเอาความตั้งใจที่ไหนมาเริ่มทำล่ะคะ ตัวนุ้ยเอง นุ้ยก็เคยที่คนรอบข้างเขาไม่เห็นด้วย แต่ทำไมนุ้ยถึงทำต่อ ทำไมนุ้ยถึงเดินทางจากวันนั้นมาถึงวันนี้ จนทุกคนในครอบครัวเขายอมรับแล้ว เพราะว่าเขามองไม่เห็นผลงานเรานั่นแหละค่ะ คุณลองมองลึกๆไปข้างในของเขาค่ะ มองถึงจิตใจคนที่เขาพูดตรงนั้น เพราะว่าเขาทำไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่เคยไปสัมผัสคนที่เขาสำเร็จไงคะ เขาก็เลยใช้ความรู้สึกของเขามาตัดสินแล้วก็มาพูดกับเรา ถ้าหากเราไปแปลความหมายว่าสิ่งที่เขาพูดกับเราอะ นั่นคือสิ่งที่เขาห่วงใยเรา แล้วเราจะไม่เก็บมาใส่ใจเลยค่ะ เราจะเดินทางต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆ โดยที่เรามีเป้าหมายของเราชัดเจนแล้ว เรารู้นี่ว่าการที่เรามาอยู่ในโลกออนไลน์ การที่เราออกมาไลฟ์สดทุกวันแบบเนี้ย มันต้องใช้ระยะเวลา เพราะว่าตัวเราเองเราก็ไม่ได้พร้อมตั้งแต่วันแรกไงคะ แต่เราลงมือทำด้วย เราพัฒนาด้วย เราลงมือทำด้วย เราปรับปรุงตัวเองไปด้วยในทุกๆวัน เพราะถ้าหากเรา มัวแต่เอาหินไปปาหมาข้างทางทุกๆตัว แล้วเมื่อไหร่เราจะถึงจุดหมายปลายทางล่ะคะ เราเก็บคำพูดเหล่านั้นมาเป็นแรงผลักดันค่ะ แล้วเราลงมือทำเพื่อให้เขาเห็นความแตกต่างของเราให้มากที่สุด และก็ทำให้มันเร็วที่สุดค่ะ นั่นคือบทพิสูจน์ ให้การกระทำมันเสียงดังกว่าคำพูด หากเราจะทำให้เขายอมรับ ก็ขอให้เขายอมรับจากผลงานที่เราทำออกมา และก็มันเกิดความแตกต่างที่มันเห็นได้ชัด ดีกว่าการที่เราไปเป่าประกาศให้เขารู้ว่าวันนี้เราทำอะไรบ้าง ตั้งแต่ตื่นนอนมาฉันทำอะไรยังไง คุณคิดว่าปล่อยให้ผลลัพธ์มันประกาศด้วยตัวของมันเอง ดีกว่าไหมคะ ถ้าคุณคิดว่าดี พิมพ์ว่าดีใต้คอมเมนต์ให้นุ้ยด้วยค่ะ หากคุณอยากได้รับสาระดีๆ แนวคิดดีๆ และกำลังใจดีๆ แบบนี้ในทุกๆวัน ฝากกดติดตามเพจครูพี่นุ้ยไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ